ต่อไปเป็นการแข่งขัน
ลงทำการแข่งขันครับ
ทีมเอ
หมายเลขสาม
ระหว่างทีม
ลูกมะพร้าว
สโมสรทหารอากาศเกล่า
ครั้งที่สอง
หมายเลขห้าลูกมะพร้าว
มา พบทีมลูกหวายชลที
ครั้งที่หนึ่ง
เอ็น เอสยูซี
หมายเลขสามลูกมะพร้าวครั้งที่สาม
บี ไอ เซตที่หนึ่งสโมสรทหารอากาศเป็นฝ่ายส่งเข้าที่
วิชา
ก็ส่งเสิร์ฟ
หมายเลขห้าลูกมะพร้าวครั้งที่สอง
ทั้งสองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์สโมสรทหารอากาศได้แต้ม
รายชื่อนักกีฬาทีมกาแฟสโมสรหมายเลขสิบหกไอรินสืบธรรม หมายเลขยี่สิบเก้าบุษยาดีเจริญ
ศูนย์หนึ่ง
หมายเลขเจ็ดอุษาศรีคำลือ
หมายเลขสองลูกมะพร้าวครั้ง
นักกีฬาสำรองหมายเลขสามสุวิชาสารบุตร
สองได้แต้ม
และหมายเลขแปดปานมีนากลั่นดี ผู้จัดการทีมอาจารย์อวยชัยศรีสุวรรณ ผู้สอนอาจารย์ธินพรทองพุทธา
สองศูนย์
ผู้ฝึกสอนอาจารย์นพดลเพชรคง
หมายเลขห้าลูกมะพร้าวครั้งที่สอง
รายชื่อนักกีฬาทีมพระศึกษาชลบุรี หมายเลขสี่ชลดาขาวเบา หมายเลขสิบห้านภัสวรรณบุญสง หมายเลขสองนุชนก
หนึ่งสอง
ผดุงกิจ นักกีฬาสำรองหมายเลขห้ายุภารัตน์เอกรักษา ผู้จัดการทีมรองอธิการบดีมนัสวีเค้าแก้ว
หมายเลขสอง ลูกมะพร้าวครั้งที่สอง
ผู้ฝึกสอนอาจารย์พิญญาทองภู ผู้ช่วยผู้สอนอาจารย์วีรชัยแสงสว่าง
หมายเลขหก ลูกมะพร้าว
หมายเลขสอง
ครั้ง
คณะ
ลูก
ที่หนึ่ง
กรรมการผู้ตัดสินประกอบไปด้วย
มะพร้าวครั้งที่สาม
ผู้ตัดสินนาวาอากาศเอกวีรพงษ์ทองโคตร
สองเท่า
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์นิมิตสิทธิบูรณ์
หมายเลขหก
ผู้ตัดสินกำกับเส้นอาจารย์ภาสกรไกรสันเทียและ
ลูกมะพร้าว ครั้งที่สอง
หมายเลขสามลูกข้าม
อาจารย์วิภาพรคงสิทธิ์
ครั้งที่หนึ่ง
ทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ
หมายเลขหกลูกมะพร้าวครั้งที่สาม
หมายเลขสามลูกข้ามครั้งที่สอง
สามสอง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับการถ่ายภาพถ่ายทอดสดนะคะ หรือการไลฟ์สดนะคะ เนื่องจากสนามที่หนึ่งมีการไลฟ์สดของเพจสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทำการไลฟ์สดทุกคู่นะคะ จึงขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับเพจอื่นนะคะ งดไลฟ์สดในสนามที่หนึ่งนะคะ ส่วนสนามอื่นก็ไลฟ์สดได้นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
หมายเลขหก
ในสนามที่หนึ่งนะคะ
ลูกมะพร้าวครั้งที่หนึ่ง
ขออนุญาตให้ เพจอื่นนะคะ งดทำการไลฟ์สดนะคะ เนื่องจากเพจหลักของสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยทำการไลฟ์สดทุกคู่อยู่แล้วนะคะ
สี่ สาม
หมายเลขห้าลูกเสิร์ฟ
ขอให้เพจอื่นนะคะ ช่วยถ่ายที่สนามอื่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
หมายเลขสี่ ลูกมะพร้าวครั้งที่หนึ่ง
สโมสรทหารอากาศได้แต้ม
หมายเลขส ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
เริ่มสายทีวี
สี่เท่า
หมายเลขห้า ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
หมายเลขสองลูกข้ามครั้งที่หนึ่ง
สี่ห้า สโมสรทหารได้แต้ม
หมายเลขสอง ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
หกสี่ ลูกหวายเสิร์ฟได้แต้ม
หมายเลขหกลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง
หมายเลขสี่ ลูกหน้าเท้าครั้งที่สอง
สโมสรทหารได้แต้ม
หมายเลขสาม ลูกข้ามครั้งที่หนึ่ง
ตะกร้อสโมสรได้แต้ม
สี่หก
หมายเลขห้าลูกข้ามครั้งที่หนึ่ง
สโมสรทหารไทยได้แต้ม
หมายเลขสาม ลูกข้ามครั้งที่สอง หมายเลขสาม ลูกข้ามครั้งที่สาม
แปดสี่ ลูกดีสโมสรทหารได้แต้ม
ตะกร้อสโมสรได้แต้ม
เก้าสี่
ขออภัยผู้ตัดสินนะครับ ขอเชิญ ผู้ฝึกสอนผู้ควบคุมทีมบุรีรัมย์ส่งรายชื่อนักกีฬาประเภทคู่ชายด้วยครับ บุรีรัมย์ส่งรายชื่อประเภทคู่ชายด้วยครับ
สิบสี่
หมายเลขหก ลูกกระโดดไขว้ครั้งที่สอง
ลูกดีสโมสรทหารได้แต้ม ตะกร้อเปลี่ยนทรง
หมายเลขห้าลูกศีรษะครั้งที่สอง
ข
<laughs>
หมายเลขสามลูกกระโดดไขว้ครั้งที่หนึ่ง
หมายเลขสามลูกข้ามครั้งที่สาม
หมดเวลานอกค่ะ
หมายเลขหนึ่งลูกเท้าครั้งที่สอง
หมายเลขห้า ลูกกระโดดไขว้ครั้งที่หนึ่ง
ตะกร้ออากาศ
หมายเลขห้าลูกกระโดดไขว้ครั้งที่สอง
สี่สิบเอ็ด
ตะวันนอกทีมไทยบุรี
หมายเลขห้า
หมายเลขห้า
ลูกข้ามครั้งที่สอง
ลูกกระโดดไขว้
สองทางอากาศได้แต้ม
ครั้งที่สาม
หมายเลขห้าลูกข้ามครั้งที่สาม
สิบสองสี่ลูกหวายชนได้แต้ม
หมายเลขสองลูกข้ามครั้งที่สอง
ห้าสิบสอง
หมายเลขสองลูกมะพร้าวครั้งที่สอง
สโมสรทหารอากาศได้แต้ม
ตะวันนอก
สิบสาม
สอง ที่
ห้า
ทีมหมายเลขสาม
ลูกหวายชนได้แต้ม
พร้อม
หกสิบสาม
และทีมอากาศได้แต้ม
หมายเลขสี่
อากาศได้แต้ม
ลูกมะพร้าวครั้งที่สาม
หมายเลขสามลูกมะพร้าวครั้งที่สอง
หมายเลขสี่
แต้มเกมสิบสี่หก
ลูกกระโดดไขว้ ครั้งที่หนึ่ง
สโมสรทหารอากาศได้แต้มเริ่มเกม
หมายเลขสี่ลูกไหลครั้งที่หนึ่ง
การแข่งขันในเซตที่หนึ่งสโมสรทหารอากาศชนะ สิบห้าต่อหก นักกีฬาพักค่ะ
ครับแยก จากสนามครับสนามหนึ่งครับ
หมายเลขสี่ ลูกกระโดดไขว้ครั้งที่สอง หมายเลขสอง ลูกเท้าครั้งที่สาม หมายเลขสองลูกข้างครั้งที่หนึ่ง
หมายเลขสองลูกข้างครั้งที่สาม
หมายเลขสี่ ลูกศีรษะ ครั้งที่หนึ่ง หมายเลขสี่ลูกศีรษะครั้งที่สอง
ในเซตที่สองลูกหวายชลเป็นฝ่ายเสิร์ฟทำหน้าที่
หมายเลขสามลูกหน้าเท้าครั้งที่สาม หมายเลขสามลูกเข่าครั้งที่หนึ่ง
ทั้งสองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์ สองทหารอากาศได้แต้ม หนึ่งศูนย์
หมายเลขห้า ลูกเข่าครั้งที่หนึ่ง
หมายเลขห้า ลูกข้างหลัง ครั้งที่หนึ่ง
หมายเลขห้าลูกเข่าครั้งที่สอง
หมายเลขสี่ ลูกไหล่ครั้งที่สอง
ศูนย์สอง สองทหารอากาศได้แต้ม
หมายเลขหกลูกหน้าเท้าครั้งที่สอง
ชาบูแล้วเข้าแล้วนะ
หมายเลขหกลูกหน้าเท้าครั้งที่สอง
ศูนย์สี่
หมายเลขหก ลูกกระโดดไขว้ครั้งที่สาม
หมายเลขหนึ่งลูกศีรษะ
สิบ
ครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง ไทยสโมสรได้แต้ม
ห้าศูนย์
หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งลูกศีรษะครั้งที่สอง
สิบเอ็ด
หมายเลขสี่ ลูกศีรษะครั้งที่สาม
ดี
ไทยสโมสรได้แต้ม
หมายเลขสี่
ศูนย์
ลูกไหล่ครั้งที่สาม
สโมสรทหารอากาศได้แต้ม เจ็ดศูนย์
สิบสองศูนย์
สโมสรทหารอากาศได้แต้ม
ไทยสโมสรได้แต้ม
หมายเลขหนึ่งลูกข้างครั้งที่หนึ่ง
ศูนย์แปด สโมสรทหารอากาศได้แต้ม
หนึ่งสิบสาม ออกไทยสโมสรได้แต้ม
หมายเลขสามลูกเข่าครั้งที่สอง
เก้าศูนย์ สโมสรทหารอากาศได้แต้ม
แต้มเดียวเกม สิบสี
หมายเลขหนึ่ง่ ลูกศีรษะครั้งที่สาม
หนึ่ง
ศูนย์สิบ
หมายเลขหนึ่งลูกข้างครั้งที่สอง
สโมสรทหารอากาศได้แต้ม
หมายเลขสี่ ลูกกระโดดไขว้ครั้งที่สาม
หมายเลขสองลูกศีรษะครั้งที่หนึ่ง
สี่ชุด
สองสิบสี่
ไทย หมายเลขสองลูกศีรษะครั้งที่สาม
หมายเลขสี่ ลูกข้างครั้งที่หนึ่ง
ไทย
หมายเลข
ห้า เกม
ชาวไทย
ศูนย์สิบสอง
ผลการแข่งขันเซตที่หนึ่ง ทีมไทยสโมสร
สรทหารอากาศได้แต้ม
ชนะ ห้าต่อห้า
สิบสามศูนย์ ลูกหวายชลได้แต้ม หนึ่งสิบสาม ลูกหวายชลได้แต้ม
หมายเลขห้า ลูกหน้าเท้าครั้งที่สอง
สิบสามสอง
หมายเลขห้าลูกหน้าเท้าครั้งที่สาม
ลูกหวายชลได้แต้ม สามสิบสาม สโมสรทหารอากาศได้แต้ม
หมายเลขห้าลูกศีรษะครั้งที่สาม
ผลแต้มเดียวเกมสิบสี่สาม
หมายเลขหกลูกศีรษะครั้งที่หนึ่ง
ลูกหวายชลได้แต้ม
ในเซตที่สองทีมสโมสรทหารอากาศ
สี่สิบสี่
สามที่พร้อม เริ่ม
หมายเลขสามลูกกระโดดเข้า
ศูนย์
ได้
ศูนย์
ครั้งที่หนึ่ง
แต้มสิบห้าสี่เกมได้หลัง ได้
เมื่อวานคู่หน้าเมืองดอกบัวบักจัดอะไม่ได้บักแต่ยาวคนเดียวนะ
ออก แต้มสโมสรได้แต้ม
คู่หน้าก็บัก
ผลการแข่งขันในเซตที่สองสโมสรทหารอากาศชนะ
เตะแบบ
สิบห้าต่อสี่ สรุปผลการแข่งขันสโมสรทหารอากาศชนะ สองต่อศูนย์ นักกีฬาสนามลง
ศูนย์ หนึ่ง
สายนี้ดี
หมายเลขสี่ ลูกข้ามครั้งที่สอง
สโมสรได้แต้ม
หมายเลขห้า